นี่ daddy เข้าร้านบะหมี่เกี๊ยวแต่ว่าสั่งข้าวหมูแดงอ่ะนี่เฟลได้อีกนี่ สวัสดีครับทุกคนต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DaddyO และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ DaddyO ครับ Daddy ไม่ได้อยู่ที่กรุงโซลเกาหลีใต้เลยทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับแต่ดูเหมือนมากนะ ตอนนี้ Daddy อยู่ที่ ซอยคอนแวนต์ถนน Silom ครับและทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับสำหรับที่นี่นะครับซอยคอนแวนต์ต้องบอกเลยว่าวัยรุ่นวัยทำงานอย่างเราชิคๆอย่างเรานะครับตอนนี้ก็กลางวันแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาอะไรทานกันแล้ววันนี้ Daddy จะพาทุกคนไปตะลุยนะครับหาของทานหาของกินกันที่ซอยคอนแวนต์ครับไปเลย เดี๋ยวเราข้ามไปนี่เลยนะครับถึงแล้วถนนคอนแวนต์ครับไปทุกคนลุย เอาทุกอย่างทอดผสมนะครับ
5 ชิ้นเลยนะคะ
ครับ อะไรอร่อยสุดนะครับ
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายใช่ไหม
นี้จะอร่อย ขายดีสุด
อันนี้พี่ขายมานานยังครับเนี่ย
ประมาณ2 ปีแล้วค่ะ
ขายดีไหม อร่อยนะ เอาไก่สับอย่างเดียวครับพี่ ไก่สับอย่างเดียว เอา2 ชิ้นก็ได้ครับ
หั่นรวมถุงได้ไหมคะพี่
หั่นไปเลยฮะหั่นไปเลยครับ
ใส่ถ้วยไปเลยไหม
ใส่ถ้วยเลยครับ ใส่ถ้วยเลยฮะ นี่ได้ ขนมอะไรนะ กุ้ยช่ายป่ะใช่ไหมขนมกุ้ยช่ายทอดไปนะครับแล้วนี่ได้ไก่แบบฉ่ำๆนะ กินทอดมันเนี่ยไม่ได้กินทอดมันนานมากแล้วครับ นี่ต้องบอกว่าย่าน Silom ตรงนี้ใช่ไหมคอนแวนต์เนี่ยเป็นย่านที่แบบคนทำงานต้องมาพึ่งท้องกันใช่ไหมครับที่สมัยก่อน daddy ก็ทำงานอยู่แถวออฟฟิศแถวโซนนี้ใช่ไหมครับก็เนี่ยพึ่งท้องนะครับทั้งมื้อกลางวันมื้อเย็นบางทีมื้อเช้าด้วยอ่ะ วันนี้ด้วยเดือเกี๊ยวครับ ชิ้นเบิ่มอ่ะ โอเค ดูดิชิ้นใหญ่มาก เกี๊ยวไก่ เดี๋ยวเอาคู่เลยนะมันมีเกี๊ยวไก่กับ เกี๊ยวไข่นกกระทารวมกันนะครับ20ครับ ฮะ ลาดไปเลยครับ ใช่ขอบคุณครับ ได้แล้วไปดูต่อครับทุกคน ดูดิทุกคนเนี่ยเดี๋ยวได้เริ่มตั้งแต่ต้นถนนคอนแวนต์เลยไหมยาวไปแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับของกินทั้งเส้นอ่ะ อุ้ยข้ามไปได้ไงขนมโตเกียว นี่ของชอบ ได้เลยครับเอาผสมกันนะครับ
เขียวเหลืองเผือกโพดกรอบไข่
ครับ โอ้ยนี่เลยของกินเพียบเลยครับ นี่ต้องบอกเลยนะว่าหลายร้านแบบอยู่กันมาแบบเป็น10 ปี20 ปีอะทุกคนคือถ้าไม่อร่อยเนี่ยจะอยู่ไม่ได้แน่นอนนะตรงนี้ครับ
ข้าวเหนียวปิ้งไหมคะร้อนๆเลยค่ะ
ไหมลองกินดูนะครับเอา สองอัน
ไส้อะไรดีคะ
มีไส้อะไรกับไส้อะไรบ้างครับ
เผือกกับกล้วย
เผือกกับกล้วย
กล้วย
เดี๋ยวเอาเผือกอันหนึ่งแล้วก็กล้วยอันหนึ่งครับลองไปทานดู ทำยากป่ะครับ
แม่
คุณแม่ ทำยากป่ะครับ
ไม่ยาก
ไม่ยากใช่ไหม อันไหนอร่อยอ่ะจริงๆแล้ว
แล้วแต่คน
แล้วแต่คนชอบนะครับ
บางคนก็ชอบเผือก
เท่าไหร่นะครับ
25ค่ะจริงๆป้ามี4ไส้เดี๋ยวนี้มันหมดไป
แล้วอะไรอีก2ไส้อะไรอะครับ
มันม่วงแล้วก็ไส้มะพร้าว
อ๋อขายดี เรียบร้อยนะครับขอบคุณนะครับนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เราไปหาที่นั่งกินกันดีกว่าครับไป เข้าช่วงสาระนิดนึงทุกคนถนน Silom เนี่ยจริงๆแล้วนะครับตั้งมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4ตั้งมาพร้อมกับถนนบำรุงเมืองเฟื่องนคร ตรงนี้นะครับแล้วก็เมื่อก่อนนี้เป็นแบบทุ่งนากว้างใหญ่มากไม่ได้มีตึกราบ้านช่องขนาดนี้เลยนะครับและถนน Silom เนี่ยตอนแรกเนี่ยไม่ได้ชื่อถนน Silom ด้วยนะครับชื่อว่าถนนขวางครับทุกคน และตอนนั้นนะก็ต้องแบบวิทน้ำใช่ไหมครับฝรั่งอ่ะต่างชาติเขาก็เอาเครื่องวิทน้ำอ่ะเครื่องวิทน้ำสมัยก่อนมันชื่อว่า Silom มาตั้งอยู่ขวางถนนเลยนะครับคนก็เลยตั้งชื่อถนนเรียกติดปากตามไอ้เครื่องวิทน้ำเนี่ยว่าเป็นถนน Silom มาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับ อะไรนะ นี่เห็นไหมแดดดี้จะนั่งกินข้างทาง ดูทีมงานแดดดี้ไฮโซนะนี่บอกร้อนเป็นนั่งกินห้องแอร์ได้ไหมตามใจทีมงานครับ ถึงแล้วทุกคน ชื่อร้านอะไรจังโก้ จังโก้นะครับบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง เอาเลย เขามีขายหลายอย่างนะมีหมูกรอบมีข้าวหมูแดงข้าวหมูแดงกุนเชียงอะไรด้วยนะครับบะหมี่ เลยครับ นี่แดดดี้เข้าร้านบะหมี่เกี๊ยวแต่ว่าสั่งข้าวหมูแดงอ่ะนี่เฟลได้อีกนี่ เดี๋ยวก่อนกินอาหารหลักเรากินออเดิร์ฟก่อนนะครับนี่เมื่อกี้ที่แดดดี้เดินเข้ามาในซอยคอนแวนต์ใช่ไหมร้านแบบของกินเยอะมากแล้วก็นี่ร้านที่เราไปซื้อมานะครับเดี๋ยวมาชิมกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับทอดมันครับนี่ นุ่มอร่อย มีความเผ็ดหน่อยๆนะครับ เด็กอาจจะกินไม่ไหวนะเผ็ดนิดหน่อยนะ แต่นุ่มอร่อยแซ่บดีครับ ต้องกินกับแตงกวาด้วย ดีครับอร่อย แล้วก็อันนี้นะครับอันนี้เป็น กุ้ยช่ายทอด ตอนซื้อคนแบบต่อคิวจองคิวเยอะมากเดี๋ยวนี้ลองชิมนะครับ เขาบอกว่าอันนี้ number one ก็เลยนะเป็นกุ้ยช่ายอย่างนี้นะครับ ข้างนอกนะทุกคน มีความแบบกรอบเบาๆแล้วพอเคี้ยวไปปั๊บเนี่ยมันมีความแบบหนุบหนับหนุบหนับอ่ะ แล้วพอจิ้มกับซีอิ๊วอ่ะกำลังดีเลยครับ นี่แล้วเมื่อกี้แบบแวะร้านนี้ด้วยร้านเกี๊ยวทอด แบบตัวใหญ่มาก เกี๊ยวตัวใหญ่มาก เกี๊ยวเหลืองๆเงี้ยทุกคน นี่ กรอบ กรอบ นี่ทีมงานแอบกลืนน้ำลายแล้วเห็นไหม <laughs> กรอบนะ อร่อยครับ ดี มีไก่ด้วยนะเดี๋ยว Daddy เอาไก่มากินกับข้าวแล้วกัน นี่ไก่ทอด ฉ่ำๆเลยครับทุกคนฉ่ำๆเลยนี่ Daddy ต้องไก่ทอด อร่อย อร่อย เดี๋ยว มากินข้าวหมูแดงกันครับ คือตั้งแต่เดินหน้าร้านใช่ไหมแบบโอ้โหเมนูเขาแบบเยอะมากๆนะครับแต่สุดท้าย Daddy นี่เลยเพราะว่าไม่ได้กินมานานมากแล้วข้าวหมูแดงนะครับแล้วก็มีกุนเชียงด้วยแล้วกุนเชียงอย่างดีเลยนะปกติเวลาทานเนี่ย Daddy จะชอบใส่นี้นี่ ใส่เรียกว่าอะไรนะ ซีอิ๊วป่ะนะครับ ราดไปเลยอย่างนี้ เดี๋ยวชิมกันครับทุกคน นี่หมูแดงนะครับ เอาหมูแดงก่อนนะหมูแดงก่อนนะนี่ คำเลยครับ เอาเลยนะลุยครับ น้ำจิ้มนี่แบบ สูตรพิเศษนะมันมีออกความเค็มๆหวานๆนะครับ เนื้อนี่ก็ดีนะเนื้อหมู นุ่มหนึบกำลังดีครับ ดีครับอร่อยนี่เขามีน้ำซุปให้ด้วยนะทุกคน ลองกุนเชียงเขาบ้างนะครับ เฮ้ยกุนเชียงเขาใช้อย่างดีเลยอะ แม้ไปบางร้านจะแบบเป็นแบบมันเต็มไปหมดใช่ไหมอันนี้แบบดีเลยอะเดี๋ยวนี้ชิมนะทุกคน หวานอร่อย ดีนะครับ ดีอร่อย เดี๋ยวนี้ลองเอาไก่ใช่ไหมไก่ทอดเนี่ยเอามา กินกับข้าวน้ำจิ้มหมูแดงเขานะนี่เอามาเรียกว่า mix and match mix and match นะครับทุกคนคำใหญ่ๆเลย ดีครับ อร่อยอ่ะ มันจะมีความแบบเค็มนิดๆนะ มีความเค็มนิดๆต้องกินกับข้าวเพิ่มไปหน่อยครับ ทุกคนเดี๋ยวได้จะบอกว่า ถนนคอนแวนต์เนี่ยนะครับเรียกว่าไม่มีวันหลับไหลเลยนะยกเว้นวันจันทร์วันเดียวนะวันจันทร์ไม่มีของขายนะครับแต่วันธรรมดาเนี่ยมีของขายตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยครับ ใครมาแถว Silom นะ ถ้าเบื่อแบบไปกินพวกร้านในห้างใช่ไหมก็สามารถเดินนะครับเข้ามาในซอยคอนแวนต์แล้วคุณจะแบบโอ้โห อึ้งตะลึงตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยของกินครบทุกอย่างครับ สำหรับใครที่ชอบให้ Daddy มารีวิวอย่างเงี้ยนะช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับหรือถ้าใครชอบอาหารเมนูไหนในเส้นถนนคอนแวนต์นี้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาแชร์ได้นะเผื่อ Daddy จะได้กลับมาทานอีกนะครับและสำหรับ EP นี้ Daddy ขอตัวทานข้าวก่อนนะครับผมทุกคนแล้วติดตามกันใหม่ใน EP หน้านะไปแล้วบ๊ายบาย